โอเคครับ คุณผู้ชมตอนนี้พวกเราสองคนนะครับผม Mr.Boom นะฮะแล้วก็นี่ Mr.Oe นะครับ พวกเราสองคนจาก thinkofliving.com ตอนนี้มาอยู่กันที่โครงการ Rhythm เอกมัยจาก AP แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เราไลฟ์กันสดๆ อยู่ที่สำนักงานขายของเขา
ใช่ ผมต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับ คือโครงการ Rhythm เนี่ย เรียกว่าไม่มีมาระยะหนึ่งแล้วคือทาง
ใช่
AP อ่ะเขาไม่ได้ขึ้น segment นี้มาระยะเวลาหนึ่งเกือบๆจะ 2 ปี
Rhythm ตัวสุดท้ายน่าจะประมาณ2014
ใช่ครับซึ่งอันนี้จะเป็นความน่าตื่นเต้นสำหรับการกลับมาของตัว
นะครับ
Rhythm ซึ่งจริงๆผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องดีนะที่เราได้พาคุณผู้ชมมาดูสดๆ
ครับ
ก่อนที่สำนักงานขายเขาจะเปิดอย่างเป็นทางการ
ใช่แล้ว
ซึ่งตอนเขาเปิดอย่างเป็นทางการคุณผู้ชมอาจจะไม่มีโอกาส ที่จะได้มาดูอะไรอย่างนี้ก็ได้
ต้องรีบนิดนึงนะฮะ
ครับ คุณผู้ชมครับตัวสำนักงานขายเขาเนี่ยเรียกว่าตอนนี้เขาตกแต่งใกล้จะเสร็จแล้วเพียงแต่ว่าทางเรามีโอกาสขออนุญาตเขาเข้ามาทำก่อนนะครับ
ครับ อืม อืม
แล้วเราก็อยากจะให้คอนเทนต์นี้มันเป็นคอนเทนต์ที่สด
อืม
นะครับ ให้คุณผู้ชมได้เห็นไปพร้อมๆกับเราเลย
อืม สำหรับหลายๆคนที่อาจจะยังนึกไม่ออกว่าโครงการนี้อยู่ตรงไหนนะครับ ก็คือจะบอกก่อนว่า Rhythm เอกมัยนี่จะตั้งอยู่บนถนนเอกมัยเลยนะ สุขุมวิท 63
อ้าวมันก็ต้องอยู่ตรงเอกมัยดีบูล
นะครับ ใช่ก็คือติดถนนเอกมัยเลย แล้วก็จะอยู่ติดกับใครนึกออกคือมี community mall ข้างๆ คือปาร์คเลนนะครับ
ใช่ ใช่ ซึ่งตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ ผมว่าก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูรายละเอียดอื่น ผมพาคุณผู้ชมไปดู รายละเอียดคร่าวๆของตัวโครงการเขาที่โมเดลดีกว่า
อ่ะไป
ตัวโครงการสำนักงานขายเขาเนี่ยจะมีโมเดลให้เราดูนะคุณผู้ชม
ครับ
ซึ่งตัวโมเดลเนี่ยมันจะเป็นบทสรุปคร่าวๆของตัวรูปแบบโครงการ
ครับ
facade กับ facility ต่างๆว่าอะไรอยู่ตรงไหน แล้วหน้าตาตึกเป็นยังไงนะครับ
ครับ
แล้วก็ ส่วนรายละเอียดเนี่ยมันสามารถเปิดดูในเอกสารที่เป็นเอกสารแนบในการซื้อขายได้นะครับ จะบอกคุณผู้ชมก่อนว่าทำเลมันอยู่ตรงไหน ตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยตรงเนี้ยถนนเนี่ยก็จะเป็นถนนเอกมัยคุณผู้ชม
63 สุขุมวิท 63
ใช่ ซึ่งด้านเนี้ยทางฝั่งเนี้ยจะเป็นด้านปากซอยนะ
ครับ
ซึ่ง
อืม
ตรงปากซอยเอกมัยอ่ะมันจะมีเรียกว่ามี BTS เอกมัยนะครับซึ่งเชื่อมกับ
อืม
BTS เอกมัยก็เป็นห้างเกตเวย์
ครับ
ซึ่งก็แถวนี้ก็เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าห้างเกตเวย์มันเป็นห้างญี่ปุ่นอ่ะ หมายถึงว่า
แนวญี่ปุ่นหน่อย
แนวญี่ปุ่นมีร้านอาหารมีของขายอะไรต่างๆที่เป็นของญี่ปุ่น
นะครับ
ซึ่งคนญี่ปุ่นเขาก็ชอบมากันนะ
ส่วนตัวปาร์คเลนเนี่ยจะอยู่ทางฝั่งนี้คุณผู้ชมก็จะอยู่ติด
อยู่ติดเลย เรียกว่าติดเลย
รั้วติดกันนะฮะ
ใช่แต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าไอ้ระยะทางการเดินออกมาปากซอยที่ตรง BTS เอกมัยประมาณ 200 กว่าเมตร ก็อยู่ในระยะพอเดินได้ไม่ได้ลำบากอะไรมาก เพราะว่าฟุตบาทสองข้างทางของตัวถนน
ครับ คนเดินกันเยอะแยะอยู่แล้ว
แล้วมันก็มีพวกสำนักงานมีอะไรพวกระบบ Security อะไรต่างๆ ก็มีรปภ.ตลอด ดังนั้นเนี่ยเดินได้จริงครับ
ครับ
ไม่ใช่แบบว่าใกล้ๆไกลๆแล้วเดินไม่ค่อยลำบากเดินลำบากอะไรอย่างนี้
อืม
ส่วนตัวซอยเอกมัยอ่ะมันเป็นซอยที่ยาว แล้วก็มีซอยแยกเยอะ
อืม ครับ
มีโครงการเกิดขึ้นเยอะนะ ไม่ได้มีโครงการนี้แค่โครงการเดียว แต่บริบทของความแตกต่างมันแตกต่างกันหลายอย่าง
อืม อืม
อย่างแรกคือต้องบอกคุณผู้ชมว่าช่วงต้นซอยของเอกมัยอ่ะมันจะเต็มไปด้วยอาคารสำนักงาน
ครับ
เยอะเลย
ที่ดินที่จะทำเป็นที่อยู่อาศัยมันเหลือ น้อยแล้วนะฮะ
น้อยส่วนพวกที่อยู่อาศัยแนวราบอะไรต่างๆจะลามเข้าไปอยู่ในซอยพวกคอนโดมิเนียม low rise อะไรต่างๆจะลามเข้าไปอยู่ในซอย
ครับ อืม
แล้วก็ทางฝั่งนู้นมันจะเป็นเพชรบุรีมันก็ยังพอมีคอนโดมิเนียมอะไรอยู่แต่จริงๆอ่ะตัวโครงการที่ตั้งอยู่ทำเลนี้แล้วก็ทำออกมาขายในแพ็กเกจนี้มันมีบริบทที่สำคัญมากนะครับที่จะต้องพิจารณาก็คือ
ครับ
Park Lane ตัว Park Lane ที่อยู่ติดกับตัวโครงการเนี่ยมันเป็นเรียกว่าศูนย์รวมอารยธรรม
อืม อยู่ตรงนี้นะฮะ
สำห
ก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าเป็น
รับ
community mall ที่มีคนมาใช้อยู่พอสมควร
ใช่เพราะว่านอกจากตรงนี้แล้วอีกฝั่งตรงข้ามมันมีบิ๊กซีอ่ะ
เพราะว่าโซนเนี้ยบิ๊กซีมันอยู่ถัดออกไปอีกนิดนึงนะฮะดังนั้นโซนคนที่อยู่โซนนี้ก็จะมีมาใช้ซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรก็อยู่ตรงนี้มีแม็กแวลูตรงนี้นะครับ
ใช่ ใช่คืออันนี้มันสำคัญนะสำหรับการพักอาศัยเพราะว่า แถวเนี้ยมันมีการพักอาศัยอยู่หลายแบบแต่ตรงนี้มันจะอยู่พออยู่ติดกับ
อืม
Park Lane จะมีพวกร้านค้าร้านอาหารธนาคารอะไรต่างๆให้เราสามารถลงไปซื้อของพวกซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรพวกนี้ได้ดังนั้นมันก็จะทำให้การอยู่อาศัยในบริเวณนี้มันอุดมสมบูรณ์กว่าการที่ไปอยู่แล้วมันไม่มี
อืม ครับ อืม อืม
facility รอบข้างแบบนี้นะครับ
อืม
ส่วนตัวโครงการเองเนี่ยเขาตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินประมาณเกือบ2
ครับ
ไร่อยู่ติดถนนแบบนี้เลยนะ
อืม ครับผม
แล้วก็รูปแบบโครงการเนี่ยจัดออกมาเป็นตึกสูง32ชั้นนะครับ
อืม
สูง32ชั้นหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
ครับ อืม
จัดออกมาได้ประมาณ326ยูนิตกับอีก1ร้านค้าอยู่ด้านล่างนะครับ
อืม ครับ
ที่จำนวนยูนิตประมาณนี้เพราะว่าห้องส่วนใหญ่ของเขาจะทำมาห้องเป็นห้องสตูดิโอกับห้อง one bedroom ซะเยอะ
มีห้องเล็กด้วยนะครับ
ใช่ซึ่งตรงนั้นจะอยู่ประมาณ 70% ของจำนวนโครงการ
อืม
ห้องในโครงการทั้งหมดนะครับ
ครับ
ข้อดีของการที่เป็นตึกขนาดใหญ่แบบนี้ก็คือการจัดวาง Facility มันสามารถวาง Facility ได้กระจายกระจายกันค่อนข้างเยอะ
อืม
ตัวโครงการเนี่ยมี Facility กระจายอยู่5 ฟลอร์
อ่า
5 ฟลอร์เนี่ยผมเล่าให้ฟังเลยอันนี้คือ
มีอะไรบ้างครับพี่โอครับ
ด้านล่างสุดที่เป็นข้างล่างเนี่ยมันจะมีระยะร่นใช่ไหมซึ่งระยะร่นเนี่ยเขาจะทำเป็น
อืม
garden ซึ่งตรง garden เนี่ยจะเป็น
อืม
welcome garden นะครับ
เป็นสวนจัด landscape เอาไว้ด้านล่างตรงนี้คุณผู้ชม
ใช่ แล้วเวลาเราขับรถเข้ามาเนี่ยเราก็วนเข้าที่จอดได้เลย แต่สมมุติว่าเราเดินเข้ามาเนี่ยเราเดินเข้ามาหรือมีคนมาส่งมันจะมีจุด drop area
อืม ครับ อืม
ซึ่งพอ drop ปุ๊บเนี่ยเราเดินเข้าไปอ่ะมันจะเป็น reception lounge ก่อน
อืม อ่าใช่
แล้วถึงจะกลายมาเป็นเปิดประตูเข้าไปอีกชุดหนึ่งถึงจะกลายเป็น lobby lounge
มีความ private พอสมควรเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยเปิดไปดูกันต่อนะฮะ
ใช่ ใช่ซึ่งอันนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับ คือมันสำคัญ เพราะว่าตัวตึกเนี่ยมันเป็นตึกที่อยู่ปะปนอยู่กับตึกใหญ่ๆอื่นๆในระยะใกล้ๆกัน
อืม
ตึกเนี่ยมันจะแตกต่างจากตึกรอบข้างที่เป็นตึกสำนักงานแน่นอน เพราะว่าอันนี้คือเขาเน้นเรื่องของ
อืม
privacy ดังนั้นเนี่ยเขายอมลดตึกเข้าไป
อืม เพราะว่ามันเป็น resident นะครับ
ใช่ส่วนถัดมาเนี่ย ก็จะเป็นตัวที่ชั้น 7 นะคุณผู้ชม อันนี้จะมีสวน ซึ่งรูปแบบสวนเนี่ยก็จะทำเป็นสวนพื้นที่นั่งเล่น
อ่า จะอยู่บริเวณฝั่งนี้นะฮะ
เขาเปิดพื้นที่สวนให้มองออกไปทางปาร์คเลนนะ
ครับ
หมายความว่าเวลาเรานั่งเนี่ยมันจะไม่มีอะไรมาบัง
คือปาร์คเลนเป็นอาคารที่ไม่สูงเท่าไหร่นะฮะ
ใช่เป็นพื้นที่สีเขียวเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับ
อืม ดังนั้นก็จะขึ้นมานั่งเล่นอะไรกันตรงนี้ได้
แล้วก็ ใช่พื้นที่นั่งเล่นอีกอันหนึ่งจะอยู่ที่ชั้น 26 อันนี้ก็จะทำเป็น sky garden อยู่ด้านบนก็จะมีพื้นที่นั่งเล่นปลูกต้นไม้พื้นที่สีเขียวกันไปนะครับแต่ถัดมาที่เป็น
อืมตรงนี้ อืม ครับ
main หัวใจหลักของ Facility นี้ก็คือ
อืม
เรียกว่า Sky Facility ซึ่งจัดเป็นก้อนอยู่ 2 ชั้น
31แล้วก็ 32 นะครับ
ใช่ครับไอตัวชั้น 31 เนี่ยก็จะเป็นหัวใจอันหนึ่งก็จะมีสระว่ายน้ำตัวสระว่ายน้ำเป็น
อืม
Infinite Age Pool ขนาดประมาณยาวประมาณ
ครับ
26 เมตรคุณผู้ชมเป็นระบบเกลือนะครับแล้วก็เวลาเราว่ายน้ำเราจะได้วิวทางด้านนี้นะ
อืม ครับ อืม
ซึ่งมันก็เป็นวิวที่ค่
มองไปเห็นรถไฟฟ้าเห็นอะไรพวกนี้นะฮะ
อนข้างเปิดโล่งอยู่ แต่ว่า เหนือนอกจากนั้นเนี่ยมันจะมีdetail การออกแบบ ซึ่งด้านบนเพดาน ถ้าคุณผู้ชมว่ายน้ำท่ากรรเชียงกรรเชียงกรรเชียง
ตีกันเชียงนะฮะ
นอนหงายเนี่ยจะเห็นการประดับเป็นพวกทางช้างเผือกอยู่ด้านบนเพดาน
ครับ อื ม
ซึ่งมันก็จะสร้างบรรยากาศได้ในระดับหนึ่ง
ก็คือ ตกแต่งไว้บนฝ้านะฮะคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่ายท่าฟรีสไตล์หรือท่ากบเนี่ยอาจจะมองไม่เห็น
เราจะมองไม่เห็น
ความจริงเราก็ไม่ต้องอยู่ในน้ำก็ได้ปะ
เราก็ไปนั่งดูก็ได้
มีกิจกรรมอะไรที่อยู่ข้างสระแล้วเราต้องนอนหงายไหมครับพี่โอครับ
ก็มีกิจกรรมหลายกิจกรรมนะบูมแต่ว่า
นอนอาบแดดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
นอนเล่นนอนกลิ้งเกลือกนอนอะไรพวกนี้
อ๋อ โอเคครับ
นอกจากนี้คุณผู้ชมถัดมาข้างๆกันเนี่ย มันจะมี sky fitness ด้วยนะ ก็จะเป็นก้อนอยู่ทางด้านนี้
ครับ อยู่ฝั่งนี้
ใช่ ก็จะเป็นฟิตเนสที่มองเห็นวิวค่อนข้างที่จะกว้างทีเดียว
อืม ใช่แล้ว
ชั้นถัดมาเนี่ยที่เป็นชั้น 32
32
อันนี้จะมีของแปลกให้คุณผู้ชมดู ชั้น 32 เนี่ยมันจะมีแบ่งออกมาเป็น2ฝั่ง2 ด้านนะครับ
ครับ ข้างบนตรงนี้นะฮะ
ใช่ ก็จะมี social
อืม
social club ก็คือ sky lounge นั่นแหละเป็น
เป็นอะไรฮะ
sky lounge เป็น social club นะครับ
อืม
ก็คือจัดเป็นพื้นที่ที่แบบให้เรานั่งเล่นชมวิว ชมไฟชมอะไรต่างๆ ทางด้านบนเวลากลางคืนก็คงจะสวย
อืม ลักษณะก็จะมีการผสมกันระหว่างตัว library นะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ให้คนขึ้นมานั่งเล่น
ใช่
นะฮะนั่งกดเล่นเน็ตไป
ซึ่งอันนี้เป็น value ที่สำคัญนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมสำหรับหลาย
อืม
ๆ คนเนี่ยที่เคยไปหาพื้นที่ที่เรียกว่าพาแฟนไป กินข้าวบนดาดฟ้าตึกอะไรต่างๆเนี่ยจะพบว่า
เพื่อไปดูพลุดูอะไรนู่นนี่นั่นนะฮะ
ใช่ จะพบว่าในย่านนี้พื้นที่ด้านบนดาดฟ้าร้านอาหารต่างๆมันแพง
ใช่
อันนี้ก็เหมือนกับเป็นของเรา
อันนี้มันอยู่ในบ้านตัวเองคุณผู้ชม
ใช่ อีกก้อนหนึ่งอ่ะอยู่ทางด้านนี้ อันนี้จะเป็นเรียกว่าเป็น mini theater
อืม ครับ
ซึ่ง mini theater เนี่ยมันใช้งานได้หลากหลายอเนกประสงค์
อืม
ก็คือเวลาเราจะเข้ามานั่งชมวิวก็ได้ เพราะมันเป็นพื้นที่เป็นห้องกระจกเปิดโล่งแต่เวลาเราจะดูหนังดูทีวีดูอะไรต่างๆ
อ่า
เราสามารถที่จะเลื่อนจอลงมาได้
เป็นจอโปรเจคเตอร์นะครับ
ใช่ แล้วก็จะมีของแปลกอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะเป็นช่องลมนะครับ
อืม
เป็นช่องลมขนาดใหญ่
อืม อันนี้คืออะไรฮะพี่
เวลา ลมมันจะโกรกตลอดเวลาเลยนะตรงนี้ ตรงนี้มันจะเขาจะทำเป็น observatorium
อ่า
อันนี้ก็คือพื้นมันจะเป็นกระจกคุณผู้ชมแล้วก็ผนังอะไรต่างๆมันจะเป็นกระจก
ครับ
เวลาเราเดินออกมาเนี่ยลมมันจะตีๆนิดนึงแต่เราจะมองเห็นวิวค่อนข้างที่จะโล่งทีเดียว
อืม อ่า พูดมาเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะพาไปดูภาพ perspective กันนะครับ
ใช่ไปดูกันว่าไอ้ที่พูดกันมาเมื่อกี้มันเป็นยังไงนะครับ ดูอย่างแรกอยากให้คุณผู้ชมดูนี่ก่อน
ทางเข้าก่อนทางเข้า
ทางเข้าทางเข้า อันนี้คือทางเข้า
อืม
บริบทของทางเข้าเป็นเรื่องสำคัญนะ อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปว่าแถวนี้มันเป็นย่านอาคารสำนักงานเยอะเหมือนกัน
อืม ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยทางเข้าของเขาเนี่ยเขาจะทำเป็นทางเข้าที่เน้นเรื่องของ privacy
ครับ
นอกจากจะทำเป็นกำแพงเป็นกำแพงเป็นกำแพงทึบแล้วเนี่ย
กำแพงจะสูงหน่อยนะฮะ
แล้วก็ยังทำเป็นตัวต้นไม้ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรออกมา
เพื่อบังสายตา
ในขณะที่ตัวตึกเนี่ยก็จะหลบ เข้าไปด้านในนะครับ
ล่นเข้าไปข้างในนะครับ
ล่นเข้าไปด้านในแล้วก็บิดนิดนึงเพื่อที่จะให้ตัว privacy มันเกิดขึ้นกับการใช้งาน
เพราะว่าเวลาคนผ่านแถวนี้คนผ่านไปผ่านมาตั้งนานตั้งเยอะแยะใช่ไหมฮะมองเข้าไปข้างในเขาก็ไม่อยากจะให้มองเข้าไปแล้วเห็นเราเดินเดินอยู่ข้างในนะครับ
อย่างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ดี ซึ่งถัดมาเนี่ยมันจะมีสวนก่อนที่เราจะเดิน ถ้าเกิดว่าเราเดินเข้าไปในบ้าน เดินเข้าไปในตัวโครงการ มันจะไม่ใช่เดินเข้าไปปุ๊บก็เจอล็อบบี้เลยเขาจะทำเป็น welcome garden ก่อนนะครับ
เจอสวนก่อน
ก็จะมีสวนปลูกต้นไม้ใหญ่ปลูกอะไรไว้ แล้วก็จะมีพวกพื้นที่นั่งเล่น
ครับ
พื้นที่นั่งเล่นอยู่ทางด้านนี้นะครับเขาก็จะจัดสวนจัด landscape เอาไว้ให้
ครับผม
ส่วนอื่นๆ อันนี้ก็จะเป็นสวนที่ชั้น 7 ที่บอกไปก็คือก็จะทำเป็นพื้นที่นั่งเล่น เวลาเรามากัน 2-3 คนหรือ
อืม
2-3 ห้อง
อืม
อาจจะแยกๆกันนั่งกระจายกระจายกันได้ ไม่แย่งกันนะครับ
ครับ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่ผมบอกไปเนี่ยก็คือด้านบนก็จะแต่งไฟเป็นทางช้างเผือกด้านบน
นะ เป็นลักษณะว่าเป็นดาวๆหน่อย
ส่วนสระว่ายน้ำก็จะว่ายน้ำแล้วเป็น infinite pool เห็นวิวโล่งๆแบบนี้เลย
การที่มันเป็น Infinite Edge Pool เนี่ยคุณผู้ชมคือมันทำให้มันไม่มีตัวฉากกั้น
อืม
ราวกันตกอะมาบังสายตาเราเวลาเรามองวิวออกไปก็สวยงามกว่า
อืม อืมอืม ใช่มันจะได้เห็นวิวที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ
นะครับ
ส่วนอันนี้เป็น observatorium นะครับ
Observatorium
ซึ่งถ้าได้แบบนี้ก็ดีนะ
แบบนี้แบบนี้เหรอครับแบบนี้
แบบ นี้ คือคุณผู้ชมครับ อันนี้มันจะเป็นจุดชมวิวของเขา เพราะว่าจุดที่เขาเปิดเข้าไปเนี่ยเราจะเห็น
อ่า
background ด้านหลัง
ครับ
เป็นวิวของวิว city view ซึ่งก็จะเป็นตึกเป็นแสงเป็นสีเป็นอะไรต่างๆ
อืม
ซึ่งก็ยิ่งอยู่ไปมันยิ่งเจริญมันยิ่งสวยงามนะครับ
ตอนกลางคืนนะก็จะน่าขึ้นมา
แล้วก็ไม่ค่อยมีคนทำแบบนี้หรอก
ทำแบบเนี้ยเหรอครับไม่ค่อยมีคนทำโอเคครับ
ทำแบบนี้ observatorium นะครับ
เราไปดูตัว ภายในกันบ้าง
ด้านในนะครับ ด้านในเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเวลาเราเข้ามาเนี่ย เราจะไม่ได้เจอล็อบบี้เลยแบบโครงการทั่วไปนะ
อืม
มันจะมีส่วน
reception
reception ก่อน แล้วจะมีประตูอีกชุดหนึ่งกั้นเอาไว้ไม่ใช่ว่าใครๆก็เดินเข้าไปที่ล็อบบี้ได้
อืม สมมุติว่าแบบ เรียกว่าอะไรเลยมีอาจจะมีคนมาหา messenger ส่งของอะไรก็แล้วแต่เขาจะได้โยนหยุดอยู่ตรงนี้ก่อน
อืม อืม จบตรงนี้เพราะว่าล็อบบี้เล้าเนี่ยมันเป็นพื้นที่เกือบจะเรียกว่าเป็นพื้นที่กึ่ง
นะครับ อันนี้
อันนี้ล็อบบี้เล้าเนี่ยถึงจะเป็นพื้นที่เรียกว่ากึ่งส่วนตัวของลูกบ้านก็ว่าได้เขาจัดพื้นที่ไว้ให้ลูกบ้านเนี่ยนั่งกันกระจายกระจายเป็นจุดๆอยากจะให้คุณผู้ชมดูอันนี้
อืม ครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าเสาอ่ะเขาจะประดับไปด้วยหินที่มันมีแสงอยู่ข้างในมันเป็นหินออนิกซ์
ครับ อื ม ครับ
ซึ่งเขาจะเอามาประดับตกแต่งอาคาร ซึ่งสถาปัตยกรรมภายในของที่นี่เราจะเจอหินเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ ซึ่งก็จะเป็น
เขาก็จะเน้นตัวนี้นะครับ
อาจจะเป็นรูปแบบพิเศษของเขานะครับ
อืม
ส่วนถัดมาก็จะเป็นฟิตเนส คือฟิตเนสมันก็ไม่ได้เป็นฟิตเนสแบบห้องโล่งๆ
อ่า
แล้วก็มีเครื่องเล่นมาวางเฉยๆใช่
ฟิตเนสจะเป็นผนังกระจกสองด้านนะครับด้านหนึ่งจะมองออกไปยังสวนของตัวเองอีกด้านหนึ่งจะมองเห็นวิว city นะครับ
แล้วการตกแต่งภายในเนี่ยจะใส่เป็น section ใส่ฉากกั้นใส่อะไรไว้ให้
อืม
เพื่อให้ลูกบ้านแต่ละกลุ่มที่มาเล่นเนี่ยอาจจะได้มี privacy มีโซนของตัวเองด้วยนะครับ
ครับผม
อันนี้จะเป็น social club แล้วคุณผู้ชมจะเห็นก้อนหินก้อนใหญ่ๆก้อนนี้นะครับ
อืม อ่า
เป็น center ของห้องแล้วก็จะจัดพื้นที่
ครับ
เป็นเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์บาร์เล็กๆนะครับ
นั่งตรงกลางนะฮะ
แล้วก็จะมีพื้นที่นั่งชมวิว
ครับ
จิบนู่นจิบนี่มีพื้นที่นั่งแยกกัน เรามาจัดปาร์ตี้กันตรงนี้กลุ่มลูกบ้านอะไรพวกนี้ก็จัดตรงนี้ได้
อืม สามารถนั่งแยกได้หลายกลุ่มนะครับ
ใช่ ถัดมาอันนี้จะเป็น
ท้าย
theater room theater room อย่างที่ผมบอกคือปกติเนี่ยจะนั่งชมวิวได้
เป็นวิว 360 องศา
นั่งชมวิวได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะดูหนังหรือใช้โปรเจคเตอร์เนี่ยก็
ครับ
ดึงตัวจอลงมาได้อัตโนมัติเลย
ครับ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบคร่าวๆของตัวโครงการเขาที่เป็นรูป
ภาพ perspective
perspective กับเป็นรูปโครงการนะครับ A model ที่จะพาคุณผู้ชมดู เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูห้องตัวอย่างเขาดีกว่า ห้องตัวอย่างเขาเพิ่งเสร็จมาๆเดี๋ยวไปดูว่าเขาให้อะไรกันยังไงบ้างคุณผู้ชม
ซึ่งตอนนี้ก็ เราโชคดีนะเรามาอยู่ที่สำนักงานขายเขาก็ดูได้ครบทุกอย่าง
ใช่
นะครับ
ห้องตัวอย่างเขาเนี่ยคุณผู้ชมเขาทำห้อง two bedroom ให้เราดูนะ ซึ่งห้อง
ห้อง C11
two ใช่ห้อง two bedroom อันนี้ขนาดมันประมาณ 70 ตารางเมตร
ครับ
รูปแบบการขายของเขาเนี่ยเขาจะขายแบบ fully fitted ก็คือ
ครับ
ให้เฟอร์บางส่วน
ให้อะไรบ้างครับ
ก็จะให้ครัวให้ห้องน้ำให้ตู้บางชิ้นอะไรพวกนี้ แต่ของส่วนใหญ่อื่นจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งแล้วเขาก็ไม่ได้ให้มานะครับคุณผู้ชม
ครับ
ซึ่งอันนี้เราก็คงไปตกแต่งเองได้
ใช่เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมมาดูกันคร่าวๆก่อนว่าเขาจัดกันยังไงนะฮะ
ครับพอเดินเข้าไปในห้องคุณผู้ชมจะเห็นส่วนแรกก็คือเขาแบ่งพื้นที่ที่เป็น common area เนี่ยเป็นพื้นที่ครัวพื้นที่เก็บของพื้นที่กินข้าวแล้วก็พื้นที่นั่งเล่นดูทีวี
ครับ รวมอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับผม
ใช่ซึ่งพื้นที่การออกแบบค่อนข้างน่าสนใจอย่างตรงนี้เขาทำเป็นเคาน์เตอร์
อันนี้เขาไม่ได้ให้มานะคุณผู้ชมเพียงแต่ว่าของจริงจะเป็นพื้นที่ที่เว้าเข้ามาเราสามารถบิวตู้แบบนี้ได้
ใช่เป็นไอเดียที่น่าสนใจ
นะครับ
เพราะว่าเคาน์เตอร์นี้คุณผู้ชมมันใช้งาน วางเครื่องซักผ้าได้ เครื่องซักผ้าเนี่ยมันเปลืองพื้นที่นะ
ใช่ ครับ
แล้วก็พื้นตรงนี้มันเป็นพื้นกระเบื้องอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องเอาเครื่องซักผ้าไปวางที่ระเบียงก็ได้เรามาวางตรงนี้เลย
ใช่เพราะว่ามันไม่ต้องกลัวเปียกไงตรงนี้
ใช่ เพราะว่ายังไงมันก็เป็นกระเบื้องนะครับส่วน
แล้วพวกสิ่งของที่เรามาวางตรงนี้เราก็เลือกซะหน่อยให้มันแบบเป็นของที่มันพอจะเปียกได้บ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่เรา ไม่เปียกเลยก็ดีนะ
ใช่ใช่
แล้วก็ตรงนี้เราก็จะวางพวกรองเท้าเก็บของอะไรก็เก็บไป ส่วนพื้นที่ทางด้านนี้คุณผู้ชมเขาจะทำเป็นครัว
ถัดมา
ซึ่งครัวเนี่ยเขาให้มาเป็นครัวหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ
ครัวนะฮะ ครับ
ตัว countertop เนี่ยจะเป็นหินสังเคราะห์นะครับหนาๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น sink ที่เขาเป็น sink ฝังแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เขาก็ใส่กระเบื้องกันพวกเลอะเทอะมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
พื้นที่เก็บของมีเยอะพอสมควรคุณผู้ชม คือค่อนข้างจะเหลือเฟือสำหรับห้องขนาดนี้ ส่วนเตาและไมโครเวฟเนี่ยเขาให้ของแฟงเก้มานะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะมี
ครับ
detail นะคือพอเขาบิวให้เนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะอยู่พอดีกับช่องของมันเลยตัวไมโครเวฟนะครับ
ยังไงฮะ ครับ
ซึ่งเขาจะมีช่องระบายอากาศไว้ให้มันด้วย
อ๋อไมโครเวฟนี่มันต้องระบายอากาศด้วยเหรอพี่
เอามันต้องหายใจไหมบูม
มันไม่ต้องหายใจ
มันต้องหายใจบ้างดิ
มันไม่ต้องหายใจ
นะครับส่วนพื้นที่อ่ะคุณผู้ชมที่วางตู้เย็นอ่ะเราวางตู้เย็นให้ประมาณนี้แหละเราจะวางใหญ่กว่านี้มากก็ไม่ได้หรอก
นะครับ ครับ อันนี้เขาไม่ได้แถมไงคุณผู้ชมก็ไปซื้อมาใส่เองแล้วกัน
ใช่ครับ แต่ก็จะมีช่องที่เป็นช่องวางตู้เย็นมาให้ประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับ
ส่วนถัดมาจากส่วนครัวนะครับเขาก็จะวางเป็นตัวโต๊ะรับประทานอาหารขนาด4ที่นั่งไว้ให้ดูนะครับซึ่งก็น่าจะเหมาะเนาะสำหรับ
ห้องขนาดนี้
ห้อง 2 bed นะครับสมาชิก
ก็
3-4 คน
เป็นไปได้ว่าเราอยู่กัน 3-4 คน แต่พื้นที่เนี่ยคุณผู้ชมดูดิ คือพื้นที่เนี่ยเขาเผื่อไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เราสามารถดึงโต๊ะดึงเก้าอี้ออกมาแบบนี้ได้ คุณผู้ชมครับ ห้องลักษณะแบบนี้ ถ้าเราอยากจะให้ห้องมันเป็นห้อง utility ที่ใช้งานได้อเนกประสงค์จริงๆอะ ตัวโต๊ะรับประทานอาหารเดี๋ยวนี้ยังไงเราก็ต้องซื้อมาวางเองอยู่แล้ว
ครับ
เราซื้อโต๊ะแบบที่มันยืดขยายได้ก็ดีนะ
อืม
คือในวัน
มันจะได้ประหยัดพื้นที่ในวันที่เราไม่ต้องใช้โต๊ะ
ใช่ ถูกต้องในวันที่เราต้องใช้โต๊ะขนาดใหญ่ๆแล้วก็กางมันออกมาแต่ถ้าวันไหนที่เราแบบนั่งกันกินกัน
อืม
2-3 คนน่ะเราไม่ต้องใช้พื้นที่มันโล่งๆแล้วก็
อืม อืม
เลื่อนโต๊ะเก็บซะอะไรเงี้ยมันก็จะเหลือพื้นที่แคบลงนะครับ
อ่า เพียงแต่ว่าห้องนี้เอาพูดถึงว่าพื้นที่ของห้องนี้มันยังพอเหลือให้วางโต๊ะแบบนี้ได้โดยที่ไม่ต้องเก็บพับไกลพับมา
ใช่เพราะว่าพื้นที่ที่เป็น
อ่า
common area เขาให้น้ำหนักมาเยอะพอสมควรยังเหลือพื้นที่อีกเหลือเฟือเลย
ครับ อืม
ส่วนพื้นที่นั่งเล่นดูทีวีอ่ะคุณผู้ชมเขาจะวางตำแหน่ง
ครับ
อยู่ติดกับระเบียงเพื่อให้ได้แสงธรรมชาติแบบนี้นะ
อ่า ตัวพื้นพูดถึงพื้นที่ดูทีวีกันก่อนนะฮะตัวตรงนี้เขาจะวางโซฟาที่เป็นตัว L ไว้ให้ได้ สามารถนอนดูทีวีได้แบบนี้นะครับ
คือโซฟาตัว L นี่สำคัญนะสำหรับผมนี่ผมที่บ้านนี่ก็คือควรจะเป็นโซฟาตัว
อ่า
L
ครับ
เพราะเราสามารถที่จะนอนดูทีวีในมุมนี้
ครับ
เราไม่ได้นอนดูทีวีมุมนี้ไงเพราะว่าถ้าเรานอนดูทีวีมุมนี้เนี่ยบางทีมันจะเมื่อยคอ
ใช่ อ๋ออันนี้นอนทำอย่างอื่นนะฮะแบบนอนอ่านหนังสืออะไรเงี้ย
นอนอ่านหนังสือ คือเราพอนอนดูทีวีมุมนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะดูทีวีไปได้เรื่อยๆใช่
นะครับ ครับ ได้อย่างมีความสุขนะฮะอันนี้ก็จะมีโต๊ะกลางวางไว้ให้ดูว่าสามารถใส่ขนาดประมาณนี้ได้
ส่วนผนังด้านหลังเนี่ยเป็นผนังส่วนตกแต่งนะคือเขาปกติเขาไม่ได้ให้อะไรแบบนี้มาเราตกแต่งเองได้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะบิวตู้ด้านบนก็ยังพอบิวได้เพราะตรงนี้มันเป็นพื้นที่นั่ง
อืม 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 ใช่ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะบอกว่าอะไร
จะบอก คุณผู้ชมว่าอีกฝั่งหนึ่งให้บูมอธิบาย
อืม <laughs> อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมวางเป็นตัว sideboard สำหรับดูทีวีไว้นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็จริงๆเขาเตรียมปลั๊กอะไรไว้ให้หมดแล้วแหละเราจะติดทีวีตรงแขวนผนังตรงนี้ก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าที่เขาวางทีวีไว้ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันโดนตัวหน้าต่างนะครับ
ซึ่งห้องนี้ลืมบอกคุณผู้ชมไปห้องนี้มันเป็นห้องมุมนะดังนั้นเนี่ยมันจะมีหน้าต่างทางด้านฝั่งนี้ด้วยตรง
ครับ ใช่นอกจากฝั่งนี้นะฮะ
ใช่มีตรงส่วนของครัวแล้วก็มีตรงส่วนตรงนี้
นี่เขาทำหน้าต่างเข้ามุมนี่
อ้าวเป็น bay window นะครับคุณผู้ชมจริงๆอันนี้มันทำให้เวลาเรานั่งดูทีวีหรืออยากจะดูวิวเนี่ย
นะฮะ ครับ
บูมเอาม่านออกไปสิครับ
เอ้า เขาใส่มา
เนี่ยเวลาเราไม่มีม่านตัวนี้นะเราจะมองมุมออกไปได้มุมกว้างๆเลย
อืม ดังนั้นคุณผู้ชมผมแนะนำว่า
อย่าติดม่านแบบนี้ให้ติดม่านแบบที่รูด
ติดเป็นมูลี่
ติดเป็นรูดขึ้นข้างบน
อ่า
รูดขึ้นข้างบนมันจะได้ไม่เสียพื้นที่แบบนี้
ครับ ใช่หรือพวกมูลี่ที่มันเปิดปิดก็ได้นะครับ
ใช่แล้วก็ห้องนี้มันจะมีระเบียงอยู่ทางด้านนี้ด้วย
อืม
ซึ่งระเบียงของเขาเนี่ยคุณผู้ชม
ครับ เขียวมากเลยนะฮะ
มันจะเป็น เขาตกแต่งให้ดูเฉยๆครับคุณผู้ชม
อ๋อโอเคครับ
ระเบียงของเขาเนี่ยจะเป็นระเบียงที่ใช้งานทำอะไรแบบเป็นพื้นที่นั่งเล่นปลูกต้นไม้ได้นะเพราะว่าคอมเพรสเซอร์แอร์มันถูกแยกเอาไว้ในห้องต่างหาก
อืม หลบไว้ข้างๆแล้ว
ดังนั้นมันก็น่าจะโอเคอยู่กับการปลูกต้นไม้นะครับ
อืม
ส่วนห้องนอนหรือพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับมันจะอยู่ทางด้านนี้
ถัดมา
ซึ่งเขาจะทำเป็นโถงทางเดินเข้ามา
ครับ
แล้วก็จะแยกออกมาเป็นห้องนอน2ห้อง แล้วก็ห้องน้ำก็มี2ห้องเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวเราพาเข้ามาดูห้องนอนเล็กกันก่อนแล้วกันนะครับ ตัวห้องนอนเล็กเนี่ยคุณผู้ชมก็พื้นที่ก็โอเคนะ
เอ๊ะทำไมห้องนี้มันไม่มีหัวเตียงวะ
สำหรับ หัวเตียงหันไปทางนู้น
ดูดิ มันไม่มีหัวเตียงอ่ะ
หันไปทางนู้นครับ แล้วก็เขาวางเตียงขนาด 5 ฟุตมา คุณผู้ชมก็ยังเหลือพื้นที่ข้างๆอีกพอสมควรนะครับ ฝั่งนู้นก็ใส่ตู้เสื้อผ้าได้นะครับ ปลายเตียงก็เหลือพื้นที่อีกประมาณให้เราเดินผ่านแล้วก็บิวพวก sideboard อะไรพวกนี้ได้นะครับ เวลาคุณผู้ชมบิวพวกปลายเตียงเนี่ย ผมก็แนะนำอยู่ทุกคลิปเลยนะฮะว่าให้ติดทีวีแขวนผนังไป
จะได้ไม่เกะกะ
เพราะว่า พื้นที่ข้างล่างจะได้วางของอะไรของเราไปนะครับ
ใช่คุณผู้ชมครับ ห้องนี้มันมีของที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งนะ ก็คือพื้นที่ข้างเตียงฝั่งที่ติดกระจกตรงนี้
ครับ
คือตรงนี้เนี่ยมันเป็นกระจกที่มองตั้งแต่พื้นเกือบถึงฝ้าเลยนะ ดังนั้นเนี่ยมันจะสามารถรับวิวเทควิวได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ
คือมองลงไปในแนวกดแบบนี้ได้นะครับ
ใช่แล้วมันก็มีพื้นที่ที่มันเว้าออกมา ดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันเหมาะกับการทำพื้นที่นั่งแบบนี้เลย
ทำโต๊ะ
เป็นโต๊ะนั่งทำงานอเนกประสงค์ได้แสงธรรมชาติได้วิวธรรมชาติอะไรพวกนี้นะ
นะครับ ครับ
แล้วเราก็สามารถนั่งทำนู่นทำนี่อยู่ฝั่งตรงนี้ได้ วางของวางหนังสือให้มันเกะกะได้เยอะแยะเต็มที่เลยนะคุณผู้ชม
ครับ โต๊ะมันดูรับน้ำหนักได้พอสมควรนะครับพี่โอครับ
เราไม่ควรจะขึ้นไปนั่งทำอะไรบนนั้นนะบูม
อ๋อไม่ควรใช่ไหมฮะ
ไม่ควรนะ
โอเค
มีเตียงอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
คุณผู้ชมครับ ห้องนี้มันไม่มีห้องน้ำในตัว
ครับ
เขาจะมีห้องน้ำเนี่ยของเขาเนี่ยก็คืออยู่ตรงข้ามห้อง ซึ่งตัวห้องน้ำเนี่ยจะเป็นห้องน้ำที่ใช้สำหรับห้องนอนเล็กเมื่อกี้ที่เราพาคุณผู้ชมไปดู กับเวลาแขกไปใครมาอะไรก็มาใช้ห้องน้ำห้องนี้นะครับ ตัวห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นค่อนข้าง standard ก็จะเป็นพื้นที่แบบนี้นะครับ ก็จะมีอ่างล้างหน้า โถสุขภัณฑ์ของโคเลอร์ติดกระจกบานหนึ่งมาให้แบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นแบบ soft close นะครับ ซึ่งค่อนข้างงานก็ค่อนข้างที่จะเนี้ยบสมราคาเขานะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเรียกว่าฉากกั้นอาบน้ำเขาติดมาให้เรียบร้อยแล้วของคริสติน่านะครับ พอเปิดเข้ามาปุ๊บ ก็จะเป็นพื้นที่อาบน้ำซึ่งพื้นที่อาบน้ำของเขาเนี่ย ก็ค่อนข้างกว้างพอสมควรนะคุณผู้ชมตามมาตรฐานก็คงอาบได้สบายแหละนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำที่ใช้ในห้องเล็กนะ
คือห้องนอนเล็กไม่มีห้องน้ำในตัวก็ต้องมาใช้ตรงนี้นะครับ
ส่วน ใช่ ใช่ส่วนห้อง master bedroom อ่ะ
อยู่ฝั่งนี้คุณผู้ชม
คุณผู้ชมมาดูกัน
เดินมาดูนะฮะ ตัว master bedroom เขาจะแบ่งออกเป็น2ฝั่ง ฝั่งนี้จะเป็นส่วนห้องนอน ฝั่งนี้จะเป็นส่วนห้องน้ำนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีพื้นที่ที่เขาเว้ามานิดนึงนะฮะเขาก็ทำเป็นตู้เสื้อผ้ากึ่งกึ่ง walk in closet มาให้ดูนะครับ แล้วตรงปลายสุดนี้ก็จะติดตัว โต๊ะเครื่องแป้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นทางเข้าห้องน้ำแล้วนะครับ ห้องน้ำเขาก็จัดมาแนวขาวๆสไตล์เดียวกับห้องเมื่อกี้แหละคุณผู้ชมก็ นี่ซนนะฮะอันนี้จะเป็นสังเกตว่าห้องนี้จะเป็น sexy bath นะคุณผู้ชมเขาจะมีผนังกระจกติดอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ
เฮ้ยพี่ชอบอันนี้พี่ชอบ
นะฮะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปสนใจมิสเตอร์โอนะฮะฟังผมก่อนนะครับคือฟังก์ชันของห้องนี้เขาจะจัดมามีอ่างล้างหน้าอยู่ตรงนี้นะฮะตัวอ่างเขาจะเป็นของโคเลอร์นะครับก๊อกเป็นของโกเฮ่นะฮะตัวอ่างนี่ก็จะมีพื้นที่สำหรับดึงออกมาแล้วเก็บของตรงนี้ข้างล่างได้ด้วยนะครับข้างหน้าก็แขวนผ้าเช็ดตัวแบบนี้ได้นะฮะฝั่งนี้จะมีโถสุขภัณฑ์นะครับแล้วก็ มี shower box ติดฉากกั้นนิรภัยอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ในห้องน้ำเนี่ยไฟเขาจะซ่อน drop ไว้ตรง drop บริเวณฝ้านิดนึงนะฮะแล้วก็ซ่อนไว้ด้านหลังกระจกตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็พวกผนังอะไรพวกนี้เขาก็จะมีการกรุด้วยกระเบื้องหินมาลายหินมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นี่จะเป็นอ่างอาบน้ำของคาชนะครับผมก็ ใช้ดูเลยแล้วกัน
เฮ้ยเปิดน้ำด้วยดิเปิดน้ำด้วยเปิดน้ำด้วย
นะครับไม่ อย่าเปิดน้ำดิ
แช่เลยแช่เลย
แล้วก็นอนอย่างนี้นะฮะคือตรงเนี้ยเราจะทำเป็นลักษณะเป็น sexy bath สามารถมองออกไปที่ในห้องเราได้
คุณผู้ชมครับเซ็กซี่หรือไม่เซ็กซี่มันอยู่ที่ใครลงไปแช่อ่างด้วยนะ
มันอยู่ที่คนอาบนะครับซึ่งข้อดีของมันคือเราไม่ต้องสนใจเรื่อง sexy bath มากแต่ประเด็นคือเรามองดูทีวีจากในอ่างอาบน้ำเราได้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นหน้าต่างใสแล้วก็เปิดทีวีเปิดเสียงดังๆหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับอันนี้ห้องน้ำแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบแต่จริงๆแล้วเราสามารถจะติดมูลี่ติดม่านติดอะไรเพิ่มได้นะหรือถ้าเราไม่ชอบเลยเราก็ติดเป็นกระจกฝ้าเท่านั้นเอง
ครับ ใช่
เพราะว่าบางคนเนี่ยเวลาลงไปแช่น้ำมันไม่ได้ดูเซ็กซี่มันดูเหมือนสิงโตทะเลอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากดูใช่ป่ะ
สิงโตทะเลเลยเหรอครับ
คุณผู้ชมครับส่วนของพื้นที่ที่จัดมาเป็นห้องนอนเนี่ยของเขามันมีพื้นที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะเขาก็จะจัดวางเตียง6ฟุตไปให้หัวเตียงวางโต๊ะหัวเตียงได้ทั้งสองข้างเลยเราสามารถแอบซ่อนอะไรต่างๆไว้ในโต๊ะหัวเตียงของเราเองได้นะครับ
ครับ อืม
ส่วนปลายเตียงเนี่ยก็ติดทีวีแขวนผนังได้แต่จะมาบิ้วอะไรต่างๆเต็มผนังเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับเพราะว่าระยะเนี่ยมันจะแคบเกินไปนะครับ
อืม อืม
ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็คล้ายๆกับห้องเมื่อกี้มีพื้นที่ติดผนังนะครับซึ่งตรงนี้
ครับ
เราจะทำเป็นโต๊ะทำงานแบบห้องเมื่อกี้ก็ได้หรือทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นแบบนี้ก็ได้แต่
อืม อันนี้ลักษณะก็เป็นเหมือนโซฟา daybed
ใช่แต่มีสิ่งหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมดูมันคือรูปแบบการออกแบบที่แปลกของตัวโครงการ
อืม
Rhythm นี้
ครับ
คือการไม่ทำผนังกระจกเป็นแนวตรงแบบนี้แต่จะทำผนังกระจกเป็นแนวยื่นออกมา
ดูจากในวิดีโอคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะฮะเพียงแต่ว่าเนี่ยคือแนวเนี่ยมันจะหักนิดนึงเพื่อให้มันเฉียงเฉียงหน่อยนะครับ
เนี่ย ใช่ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะทำให้
เพื่ออะไรครับ
facade ด้านหน้าของโครงการมันแตกต่างจากโครงการทั่วไปด้วย
อ่า
แต่สิ่งที่เราได้รับจากการออกแบบแบบนี้มันคือมิติของแสงที่เข้ามาไม่เหมือนกันแสงมันจะส่องออกมาไม่เหมือนกับแสงที่ส่องออกมาตรงๆแบบนี้อันที่หนึ่งอันที่สองมุมมองเราสามารถมองในมุมนี้ออกไปทางด้านกว้างได้
ในห้องนี้ ใช่ ครับ
แทนที่เราจะมองแคบๆออกไปแค่นี้เราจะมองออกไปทางด้านนี้ได้ด้วย
อืม
ซึ่งแต่ละห้องมันจะมีมุมมองไม่เหมือนกัน
อืม
ซึ่งอันนี้มันจะเป็นมิติการออกแบบผนังที่แตกต่างจากบ้านอื่นจากโครงการอื่นของตัว
อืม
Rhythm ทั่วๆไปด้วยนะ
โอเคครับคุณผู้ชมแล้วก็วันนี้เราก็พามาไลฟ์กันที่ เรียกว่ารีวิวแบบสดๆ
ใช่
ที่ Rhythm เอกมัยนะฮะ
อืม
ซึ่งตัวโครงการนี้ก็เดี๋ยวเขาจะเปิดรอบ Exclusive Booking ในวันที่ 3 ที่ 4 กันยายนนี้
อืม อืม
นะครับผม ซึ่งอันนี้เฉพาะลูกค้าลงทะเบียนเท่านั้นนะฮะใครอยากจะมารอบแรกนี่ก็ต้องรีบเข้าไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์
อืม อืม
apthai.com นะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าย้ำอีกทีหนึ่งว่านี่คือ Rhythm การกลับมาของ Rhythm หลังจากที่ไม่มี Rhythm มาร่วม2ปีแล้ว
ใช่ แล้วสำหรับรอบที่2เนี่ยสำหรับหลังจากวันที่
นะครับ อืม
3 ที่ 4 ไปแล้วเนี่ย
อืม
ก็จะมีอีกรอบหนึ่งนะฮะ เป็นรอบ presale สำหรับ Public ทั่วไปแล้วก็จะเปิดที่สยามพารากอนนะครับ ส่วนรอบแรกนี่บัตรคิว 8 โมงนะ คุณผู้ชมก็รีบๆตื่นกันนิดนึง
อืม ใช่ใช่ก็มาดูกันสำหรับคนที่สนใจนะครับ
โอเคครับ วันนี้พวกเรา2คนก็ พามาดูกันแค่นี้ก่อน เป็นน้ำจิ้มเล็กๆนะครับ
อืม อืม
เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะไปไลฟ์ที่ไหนก็ลองโปรดติดตามชมนะฮะ ครั้งนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์แล้วกัน
ใช่บูมพูดถึงน้ำจิ้มพี่อยากกินสุกี้ขึ้นมาเลย
เนาะ กินสุกี้เลยเหรอครับ แถวเอกมัยนี่มีให้กินด้วยเหรอ
มี